มึงว่ากระต่ายกับเต่าเนี่ย ถ้าเต่ามันวิ่งมันจะชนะไหมวะ
กูว่าเสือชนะวะ
ถ้าเสือมันเกี่ยวอะไรวะ
เอ้ามันแดกกระต่ายไปแล้วไง
อ๋อมันไม่แดกเต่ามันแดกยากเนาะ
เออ
อืม
มึงว่าทำไมหมากับแมวต้องกัดกันด้วย
มึงลองให้มันต่อยกันดิ พวกหมาชนะ
หมาหมัดเยอะอะ
เออดิ โอ้ยไม่แปลกที่มันจะกัดกันไง มันเลือกสันติวิธีไง
อืม
อืม
แล้วทำไมเราต้องคิดว่าหนูชอบกินชีสด้วยวะเพื่อน
อร่อยมั้ง
จริงๆแล้วหนูไม่ได้ชอบกินชีสนะเว้ย
ไม่ชอบกินแหละ
มันแดกทุกอย่างยกเว้นชีสอะเพราะว่าชีสมันไม่ใช่สิ่งที่มันชอบขนาดนั้นกลิ่นมันไม่ได้ชอบกลิ่นชีสอะ
มึงเป็นหนูไงมึงรู้อะ
ไอ้เหี้ยเขาวิจัยกันมาแล้ว
เขานี่ใครวะกูอยากเห็นหน้าเขาจริงๆเลยวะ
อัลเบิร์ตไอน์สไตน์
ไอสไตล์พ่อมึงอะ ไอสไตล์ไอวิจัยหนูแดกชีส
อ้าวคิดค้นสูตรระเบิดเสร็จแล้วไงว่าง
ว่าง โอ้โห ว่างมึงเขาคงไม่ว่างมานั่งคิดหรอกไอ้หนูแดกอะไรวะที่ไม่ใช่ชีส
เอ้ยมันถกเถียงกันมาครึ่งค่อนศตวรรษเลยนะเว้ย
ศตวรรษพ่อมึงอะ นอนซะมึงอะ มึงว่ากระต่ายขูดมะพร้าวได้จริงปะวะ
เฮ้ย
มึงรู้ว่ายายกูถือช้างสองตัวได้ยังไง
สองตัวเลยเหรอ
อืมเขาถือสองมือเลย เขาถือมาให้แม่กูอะ
ช้างเขียวๆวะ
อืม
ยายมันแข็งแรงมาก
ก็ใครไม่รู้อวยพรให้ยายกูแข็งแรงอะ
ไม่ใช่มึงเหรอ
ก็เออกูเองแหละ
มึงว่ารถกำลัง500แรงม้าเข้ามา500ตัวมาวิ่งแข่งกับมันจริงเหรอ
พูดจริงวะเขาไม่งั้นเขาไม่ตั้งกันหรอก
ฉี่
อืม มึงว่ากวางอ่ะเขาตั้งชื่อว่ากวางเรนเดียร์ เขาตกวอแหวนปะวะ เป็นกวางเรนเดียวอะไรเงี้ย
ครับ เลนเดียวเหรอ
เออเขาตกวอแหวนปะวะ
อืมกูก็ว่าเขาอาจจะตกวอแหวนก็ได้เว้ย
อืม มึงว่าเราควรนอนได้ยัง
ถ้าเราไม่ถามแค่แบบนั้นกูว่าเราหลับไปนานเลย
เราก็นอนดิวะ
มึงว่าทำไมฝนต้องตกวะ
มึงรอให้ฝนมันขึ้นดิ
มันจะเท่ปะวะ
มันจะได้เกลี่ยสีไง มึงไม่ตกหรอก กูอยากนอนอ่ะ
มึงก็นอนสิ
สรุปมันเป็น6 ชั่วโมงนะเว้ย มึงรู้ปะ
ใช่กูคิดผิดมาตลอดจริงๆมันเป็น6 ชั่วโมงเลย
เออเรานอนเที่ยงคืนอ่ะแล้วตื่นตี 5มันเป็น6 ชั่วโมง
อืม
เพราะว่านับเที่ยงคืนตี 1ตี 2ตี 3ตี 4ตี 5ไงนับเป็น6 ชั่วโมงนะ
ใช่
มึงอะคิดผิด กูคิดถูก
มึงคิดถูกแล้วเพื่อน
เพราะกูคิดถูกอ่ะ กูไม่ได้คิดแพงไง
อืม
เออ
อย่าได้คิดแพงก็ไม่มีคนซื้อดิ
กูเลยขายดีไง ใช่ถูกต้อง กูคิดถูกไงถ้ากูคิดแพงไม่มีใครซื้อกูแล้ว
เออ
เออ กูอยากนอนอ่ะ
ทำไมคาวบอยต้องขี่ม้าวะ
มึงลองให้เขาขี่คาปิบาร่าดิ มึงว่าทำไมเขาต้องชื่อชาละวันวะ เป็นกาแฟละวันไม่ได้เหรอะ
กาแฟละวันมัน กินแล้วปวดขี้มันกาแฟ
ให้มึงปวดขี้เหรอ
เออกาแฟกินแล้วปวดขี้ปวดแต่เช้าเลยเขาขี้เกียจ
กูกินแล้วกูไม่ปวดเลยดิกูกินแล้วกูขี้เลย ตรงนั้นแหละกู แตกตรงนั้นเลย
เขาไม่อยากขี้เขาก็เลยชื่อว่าชาละวันแทนถ้าเป็นกาแฟละวันเขาจะต้อง
อ๋อมันมีเหตุผลของมันเนาะ
เออ แล้วเขารู้ได้ไงว่าจระเข้ตัวนั้นชื่อไก่ทอง
มันคงตะโกนบอกแหละมั้ง กูชื่อชาละวันมึงชื่ออะไรกูไก่เธอ เนี่ยเหรอ
อาจจะเป็นแบบนั้นวะไม่งั้นเขาไม่น่ารู้ชื่อมันอะ
อืม น่าคิดว่ะ หรือว่าจระเข้มันพูดได้วะ
จริงๆแล้วมันอาจจะพูดได้แต่เราฟังไม่รู้เรื่องก็ได้นะเว้ย
เออว่ะ
เราอาจจะหลงลืมภาษาของมันไป เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะมึงไม่เคยดูเหรอมันยังคุยกับงูรู้เรื่องเลย
เออว่ะ ที่น่าคิดอีกอะ กูว่าโรเบิร์ตไอน์สไตน์ยังไม่เคยวิจัยเรื่องนี้ว่ะ
เออเราต้องไปวิจัยแล้ววะ
เออเนาะไป วิจัยดีกว่า
อ่ะ
ก่อนอื่นก็นอนนะอี นี่มึงเงียบมึงคิดมุกอยู่ใช่ปะ
เนี่ยมันรู้ทันกูดิ ที่มึงเงียบก็เพราะมึงคิดอยู่ใช่ไหมล่ะ
กูจะนอน กูอยากเต้นบัลเล่ต์วะ นอนเถอะ
<laughs> ควรนอนตั้งนานแล้ว
มึงว่าถ้าเขาขี่ช้างจับตั๊กแตนเนี่ยมันจะไม่ร่วงจริงๆเหรอวะ
กูว่าตั๊กแตนน่าจะเหยียบช้างตาย
กูว่ากูควรนอนจริงๆแล้ว ไอ้ท็อป
ว่า
กูว่ามีอะไรจะถามมึง
จัดมา
กูอยากรู้ว่ากูจะพูดปิดคลิปยังไงดี
มันเป็นคำถามที่ยากมากเลยนะ
ถ้าเป็นมึงมึงจะปิดคลิปไงถ้าสมมติ
ไม่รู้อ่ะก็อาจจะบอกไอ้ ก็น่าจะบอกให้เขากดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกนั้น
อืม
ยากว่ะ
ใช่ป่ะ
การนอนเนี่ย
เหรอ กูว่ามันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย นอนไอ้เหี้ย